อีกหนึ่งกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตเสริมสร้างความรู้ให้กับเยาวชนโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่ห้องประชุมสะพานหินวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตนายสิทธิรักษ์ด้วงสีทองผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแขวงสมุทรปราการช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2517 โดยมีนางสาวจิรารัตน์ หามพิทักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตผู้พิพากษาอาวุโสผู้พิพากษาสมทบผู้ประนีประนอมรวมถึงนายคัมภีร์นินวันผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตและคณะอาจารย์นักเรียนเข้าร่วม
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการครั้งนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจตระหนักเกี่ยวกับกฎหมายและได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องให้เป็นที่รู้จักและเข้าใจมากยิ่งขึ้นซึ่งมีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้เรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามปวิแพ่งมาตรา 20 ตรีการไกล่เกลี่ยหลังฟ้องและความรู้เกี่ยวกับกฎหมายครอบครัวความรู้ทั่วไปกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับเยาวชนและครอบครัวและเรื่องของกฎหมายยาเสพติดรวมถึงภัยออนไลน์และภัยใกล้ตัวในสังคมปัจจุบันค่ะ